สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องพลายถุงเงินของเรานะครับ วันนี้เราได้มาเที่ยวหมู่บ้านช้างนะครับ เราพามาเที่ยวมาดูช้างหลายๆเชือกนะครับ วันนี้ อันนี้จะพามาแวะบ้านเดียวกันครับ หมู่บ้านกระเบื้องบ้านเดียวกัน แต่เขามาอยู่ที่หมู่บ้านโครงการบ้านตากลางนะครับ ช้างชื่ออะไรครับพ่อฟานครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ไอ้ช้างชื่อพังเพชรมณีครับผม
เพชรมณี
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
19 ปีครับ
อายุ19 ปีเนาะ
ครับผม19ปี
ครับอ๋อเพิ่นได้ลูกจักตูแล้วครับพ่อฟานครับ
ได้ลูกหนึ่งตัวแล้วครับ
ได้ตัวหนึงแล้ว
อันภาษาเฮาก็ว่าโตไปโหลดเนาะ
เออบ่เป็นหยัง
เอาโต
บ่แบบบ้านเฮาง่ายๆครับผม
ได้ตัวหนึ่งแล้วครับผม
เพิ่นได้ตัวหนึงแล้วเนาะ
ชื่อน้องอรไทยครับ
อ๋อซื้อน้องอรไทยครับ
ผม
อ๋อ
กำลังได้8 ปี
ครับ
9 ปีสิเขา
อ๋อได้8 ปีแล้วอีกแล้วเพิ่นท้องอยู่บ่ครับได้ยินว่าท้องอยู่ครับผม
ครับผมกำลังได้ผสมได้ปีท้องได้ปี 3 เดือนเลยครับ
อ๋อเพิ่นผสม
15 เดือน
ครับ
15 เดือนอีก7 เดือน นับจาก
อีก7 เดือนอ๋อครับผม
นับจากนี้ถอยหลังไปประมาณเดือนมีนา
7 เดือน
มีสา
พี่เพิ่นใหญ่แล้วเนาะได้7-8 ปีแล้วเนาะพี่เพิ่นเนาะอรไทยเนาะ
ครับผม
พี่เพิ่นใหญ่ได้7-8 ปีแล้วนี่เพิ่นก็ท้องได้14 เดือนแล้วครับผม
ห้า
15เนาะครับ ครับ15ครับโอ้พ่อฟ้านเพิ่นกันตัดหญ้ามาคักเนาะพ่อฟ้านบัตรเนาะ
ครับผม
พ่อฟ้านสมบัติครับ เพิ่นก็ตัดหญ้ามากองบักใหญ่ว่าน่ะโอ้กินต้นกล้วย
ขอบอกว่านี่ก็เหลือนะ
น้องมีช่องอยู่บ่ครับ
มีอยู่ครับผม
ครับผม
ครับก็
ซื้อช่องหนังครับผม
สวัสดีครับอีกเทื่อนึงเนาะขอฝากช่องไอ้พังเพชรมณีเลยนะครับเด้อ
ครับผม อ๋อช่องพังเพชรมณีครับผม
อ้อมอกอ้อมใจพ่อพ่อแม่พี่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกๆคนทุกท่านครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำเนาะ
ครับผมก็ช่องเฮาก็ยังเป็นช่องเปิดใหม่คือกันครับผมช่อง
ครับเปิดใหม่ไม่ต่อไม่ทั้งสองอะล่ะ
ครับที่พ่อแม่พี่น้องที่พ่อพ่อแม่แม่ FC พ่อพ่อพระแม่พระที่ยังมองบ่ค่อยเห็นปานใดครับช่องเล็กๆครับ sub ยังบ่ถึง300เลยครับ
เพิ่งเปิด
ก็ฝากกดติดตามให้นะครับผมก็ที่เป็นขอบพระคุณมากๆครับผม
ครับผม ครับ
ก็รอดูรอชมครับทางบ้านเลยครับ
ก็ถ้าเบิ่งเพิ่นไปเรื่อยๆครับ ผมก็จะมาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับ
ครับ
ความคืบหน้าของ
ครับ
แม่
เพชรมณี
เพชรมณีครับผม เพิ่นก็ท้องอยู่ ผมก็จะมาติดตามเรื่อยๆครับ จนกว่าเพิ่นจะคลอดพุ่นละครับ
ครับ ติดตามให้
ครับผม
อันนี้ก็เป็นผู้ร่วมเดินทางนำกันมานำกัน
เริ่มเดินทาง
ครับ
เริ่มเดินทางเออโดนพุ่นพุ่นนั่งต่อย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 อยู่
ไปด้วยจามีอาจารย์เอ้ยอาจารย์นิ่ม
ครับผม
จังซี่แหละครับมันเป็นป่านี่มันป่าแต่ว่าบ่ไอ้ถ้าสร้างสิเรียนต้นไม้แน่นี่ล่ามบ่ได้
โอ้ ครับ
เขาห่วงกันแน่อยู่แต่ว่า
อ๋ออยู่ห่วงอยู่บ่นี่
เชือกนี่ถามว่าเล่นบ่จะเล่นปลายนิดๆหน่อยๆเฉพาะมาวีมีวียุ่ง
อืม
วีหิน
โอ้คันเป็นนั่นถุงเงินพลายถุงเงินเฮานี่บ่ได้ได้ม้างหมดเลยแล้วนี่
แต่สิให้ล่มต้นไม้ต้นใหญ่ๆคือของคนอื่นเขาเนี่ยบ่เอากันดอกตรงๆกันบ่ตรงๆเนาะบ่กล้ามามัด
อืม ครับ
แต่นี่ก็บ่ได้มามัดตลอดแต่มัดเป็นช่วงเป็นช่วง
ครับ
ครับผม มัดเป็นช่วงเป็นเวลา บางเวลาเขาก็เอาเขาไปมัดอยู่บ้าน
ครับ
เพราะว่าช่วงทางไม่นี่เป็นทางที่แบบมีเป็นนิดนึงลามแต่มัดสั่นนะ
อืม อ๋อ
จะโยกดิ้นแรง
ถ้ามัดสั่นว่าติ
นั่นแหละ ถ้ามัดอย่างนี้ก็โยกคือกันแต่ว่ามันสีได้อารมณ์กันนะ คืออย่างนี้ได้อารมณ์หมายความว่ามันได้ย่าง
ได้ย่างเพิ่นได้ย่างเพิ่นได้คลายเครียดให้ว่าง่าย
ไปย่างไกลย่างกว้างไกลกว่าเก่า
ถ้าสั่นหลายมันก็
สั่นหลายมันก็
หงุดหงิดเนาะ
ยังว่าแหละครับ เหมือนกับคนนอนสั่นติ้งหิ้งบ่ได้
ครับ ครับ
<laughs> บอกไปแล้ว
โอ้กินหมดบ่นี่พ่อฟ้าน
เบิดครับ
งานนี่นะ
เบิด
ปาโธ
กินจุครับสั่งไงนี่
กินจุคักเนาะ
กินจุ
เพิ่นสองตัวเด้เนาะ เออเพิ่นก็กินได้หลายอะเนาะ
โอ้เดี๋ยวสิได้เนาะสู้กันจนเมื่อย
อืม ทับมาจักเทียแล้วครับนี่จักตัวมาแล้วครับ
อันนี้ ผสมมา
หลายตัวอยู่บ่
หลายเชือกแล้วจ้าครับผูประมาณ
อืม
4-5 เชือก
ว่า
แต่บ่สำเร็จ
ครับแต่ว่าจะสำเร็จกับแผ่นไพ่นำโชค
สำเร็จ กับตัวเก่า
กับตัวเก่า
ครับ
อืม
แต่ที่ว่าบ่สำเร็จที่ว่าผสมอยู่บ้านบ่ผ่านนี่คือเฮาบ่ได้อยู่ด้วยกันกับเชือกนี่เชือกไผ่นำโชคเพราะว่าตอนนั้น
ครับ
ตอนนี้ท้องออกลูกอยู่เพราะว่า
ไพ่นำโชคนี่เพิ่น
นำโชคไปอยู่ภูเก็ต
อืมแม่น
ภูเก็ตพังงาเนาะภูเก็ตพังงาเออแม่นเพิ่นไปอยู่ได้ประมาณจักปี9ปีนี่แหละ10ปีเนาะ9ปี10ปี
ครับ ประมาณนี้แหละครับ
ก็เพิ่นกลับมานี่แหละเพิ่นได้มาผสมกันนี่
ครับเพิ่งมาเจอกัน
เริ่มต้นใหม่ซ้ำนับหนึ่งใหม่
ครับ
เพราะว่าผ่านมาหลายตัวว่าพูดง่ายๆก็ บ้านเฮาก็ผสมกันตัวละเชือกละหมื่นเนาะ
ตอนนี้ไปเบิ่งคือเพิ่นคือตกมันอยู่เนาะ
ตรงมัน
เพิ่นตกมันอยู่เนาะ
ครับลูกหลายแล้ว
ไปเบิ่งบางหนึ่ง
ลูกดกแห้ง
ลูกเพิ่นหลายตัวอยู่เลยเนาะครับเนาะ
20แล้ว20แล้ว
ฮอด20อยู่บ่ครับ
คิดว่าน่าจะถึงนะ
น่าจะถึงเนาะ
นับใส่กันแล้ว
อืม
น่าจะถึง
ครับ
เพราะแต่ ก็บ่แม่นว่าย่องดอกช้างตัวนี้ก็หูดีหูของเพิ่น
ผมว่าในศูนย์เฮานี่ก็เพิ่นมันอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเลยเนาะ
มีตัวเดียวแล้ว ครับบ่แม่นว่าคุยบ่แม่นว่าตามที่อยู่บ้านเดียวกันเนาะ
แม่น ครับ
อยู่บ้านเดียวกันตั้งแต่มันออกแต่มันน้อยขนาดนี้1ปี2ปีรู้นิสัยมัน
อืม
แล้วก็จนมันใหญ่จนมันเติบโตมามันผสมมีลูกมีหลานมีหยังหูหมดว่ามันนิสัยแบบไหนหูหมด
ครับ
จนเท่าเดี๋ยวนี้
ครับผม
ช้างตัวนี้นี่ตัวเพศผู้ตัวนี้พายนำโชคนี่ ถ้าตัวแม่ตัวใดบ่ขึ้นบ่พร้อม ฉันไม่ยุ่ง
เพิ่นก็บ่ไปบังคับเขา
ไม่ซาดิสบ่เอาบ่เงิด
มาซาดิบ
สีสาวส่ำใดสิ16 17 14
เออ คันตัวแม่
8 9
บ่พอใจให้บ่เอา
ครับตัวแม่บ่ขึ้นบ่พร้อมบ่เอา
ครับ บ่ข่มขืนเนาะ
จะแก่
<laughs>
จะอะไรขนาดไหนถ้าตัวเมียพร้อมเรียบร้อย
ครับ
วินาทีนั้นไม่ต้องมา
แต่ว่าอยู่แถวนี้ก็ว่าเพิ่นแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ลูกดกแฮงเนาะ
เขามาติดตามหลายขนาด ผมแต่ว่าเพิ่นนี่มา เขามาหลายแล้วครับ แต่ว่าใครที่โชคดีเอาไง
ครับผม
คือจกกินแล้วก็บ่พอใจก็บ่เอา ออกไป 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 คัดเอาเฉพาะตัวใดที่พร้อม
ครับเบิ่ง
ที่จะเป็นสัตว์ พูดง่ายๆเนาะ
ครับ เอาเบิ่งเพิ่นกินนะครับผม ต้นกล้วยครับ พ่อฟานเพิ่นได้ต้นกล้วยมาฝาก ยังสาวยังสวยอยู่ได้เนาะ ผู้สาวบ้านกระเบื้องนี่
9 ปีครับ
โอ้ ยังสวยอยู่เนาะ
ใหญ่
ผู้สาว
ใหญ่หนา
ยังสวยอยู่เลย
งามงาม บ่ขี้ไร่ดอก
เดี๋ยวจะแวะไปเบิ่งอัน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์เพิ่นเนาะ
พ่อพันธุ์
ครับ เดี๋ยวผมพาแวะไปเบิ่งอีกเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ว่าตัวใด ครับผม สวัสดีครับ